สวัสดีครับ เรามาถึง วันที่ผมจะต้องไปผ่าตัดแล้วนะครับ ก่อนวันที่จะผ่าตัดเนี่ยคุณหมอ นายแพทย์จิรัชวิทย์นะครับ ท่านเป็นคนโทรหานะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยก่อนวันที่จะผ่าตัดเนี่ยคุณหมอจะโทรหาทุกเคสนะครับ เห็นคุณหมอบอกแบบนั้นนะครับ ก็คือจะมีการโทรโทร confirm กันก่อน คุณหมอโทรมาวันเสาร์ โทรมาวันเสาร์แล้วก็ให้เราไปนอนวันพฤหัส ให้เราไปนอนวันพฤหัสนะครับ พฤหัสที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยครับปี หกเก้านี่นะครับคุณหมอโทรมาก่อนแล้วก็ก็แจ้งขั้นตอนในการที่เราจะเข้าไป เป็นผู้ป่วยในนะครับ คุณหมอบอกว่าไปถึงเนี่ยเราจะต้องขึ้นไป ที่ศูนย์บรรจุผู้ป่วยชั้นสองอาคาร อา อาคาร อาคารอะไรผมจำไม่ได้ <laughs> ก็คือเป็นศูนย์บรรจุผู้ป่วยเราไปถึงตั้งแต่ สิบโมงนะครับไปถึงตั้งแต่ สิบโมงนะครับเพราะว่า คุณหมอบอกว่าให้ไปเวลาประมาณนั้นไปถึงประมาณ สิบโมงทีนี้ก็เข้าไปถึงศูนย์บรรจุผู้ป่วยนะครับเราก็เอกสารข้อมูลทุกอย่างนะครับใบดงใบนัดอะไรทุกอย่างนะรวมถึงใบส่งตัวจากโรงพยาบาลต้นสิบด้วยนะครับไปที่ที่ชั้นสองอาคาร นั่นแหละยังจำชื่อไม่ได้อยู่นะอาคารชื่อชื่อไพเราะมากเลยนะครับ ไปถึงปั๊บเนี่ยก็ ทางทางเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์บรรจุผู้ป่วยเนี่ยก็แจ้งว่า ตอนนี้ห้องเนี่ย ยังมีผู้ป่วยยังเช็คเอาท์ ไม่ไม่ไม่ได้นะครับก็ก็จะมีอยู่สองกรณีที่เราจองห้องไว้เนี่ยก็คือจองห้องพักผู้ป่วยแบบห้องเดี่ยวนะครับแล้วก็จะต้องมี ญาติเฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนี่คือเงื่อนไข ห้องมันจะมีห้องเตียงรวมสองเตียง สองเตียงเนี่ยไม่ให้ไม่ให้ญาติเฝ้านะครับแล้วก็มีห้องเตียงเดี่ยว นะครับราคา สามพันแปดร้อย บาทต้องมีญาติเฝ้าหนึ่งคนแล้วก็ขึ้นไปอีกก็จะเป็น ห้องเตียงเดี่ยวเนี่ยเขาเรียกห้องสตูดิโอเนาะชื่อเขานะครับแล้วก็เป็นห้อง superior superior เนี่ยก็จะเป็น ห้าพันสี่ร้อย บาทก็จะเป็นเตียงเดี่ยวเหมือนกันแล้วก็ให้ญาติเฝ้าหนึ่งคนนะครับหนึ่งคนเท่านั้นด้วยแล้วก็ต้องอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับ ของเราจองไว้ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์บรรจุผู้ป่วยบอกว่า ถ้าสมมุติว่าห้อง สามพันแปดร้อย บาทเนี่ยไม่ว่างเนี่ยเราจะต้องถูกดันขึ้นไปห้อง ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับเราก็นั่งรอเราได้ รับ การบรรจุเข้าไปอยู่ในห้องรอเนี่ยประมาณ ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงตอนเย็นนะครับเนื่องจากว่า ผู้ป่วยท่านท่านที่อยู่ก่อนเราในห้องนั้นนะครับเขาก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างก่อนนะพอเคลียร์เสร็จแล้วก็ต้องมีเวลาให้ทางคุณพยาบาลคุณเจ้าหน้าที่คุณแม่บ้านอะไรเงี้ยเคลียร์ห้องเตรียมรับผู้ป่วยรายรายใหม่นะครับก็จะเป็นงั้นแล้วก็ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับ แล้วก็ คุณหมอก็สั่งเราว่าให้งดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืนของวันที่สิบห้าเลยนะครับ หลังวันที่สิบห้ามกราคมนะครับรุ่ง ยังไม่รุ่งครับเลยระหว่างระหว่างนั้นนะครับระหว่างที่เราเข้าไปอยู่ในในห้องพักคนไข้เนี่ยนะครับก็จะมีคุณหมอ นะมีคุณหมอเข้ามาหาเราอยู่เรื่อยๆนะครับมาอธิบายนะครับก็จะมีแต่คุณหมอเป็นคุณหมอวิสัญญีหมอดมยานะครับก็คือคุณหมอเป็นน่าจะเป็นระดับระดับท่านอาจารย์หมอแล้วแหละนะครับเป็นผู้หญิงนะครับจากนั้นก็จะมี คุณหมอที่เป็นวิสัญญีแพทย์เหมือนกันนะครับแต่น่าจะเป็นน่าจะเป็นคุณหมอที่มาเรียนเฉพาะทางอีกทีหนึ่งนะครับมาอีกท่านหนึ่งเป็นผู้ชายจากนั้นก็มีคุณหมอ ที่น่าจะเป็นคุณหมอ intern นะครับก็เข้ามา สอบถามอาการแล้วก็ข้อมูลอะไรต่างๆแล้วก็มีคุณหมอ orthopedic เข้ามาพร้อมกันอีกสองท่าน นะครับซึ่งสองท่านเนี่ยก็เป็น เป็นสองท่านที่อยู่ในห้องผ่าตัดด้วยเราทราบมาทีหลังนะครับก็เป็นคุณหมอผู้ชายนะครับน่าจะเป็นคุณหมอที่เข้าไปเรียนในการผ่าตัดเกี่ยวกับข้อมือด้วยแล้วก็คุณหมอจิรชวิทย์นี่แหละก็เข้ามานะครับเข้ามาก็คุณหมอจิรชวิทย์ก็เข้ามาก็น่าจะค่ำๆเลยแหละครับเข้ามาแล้วก็มาอธิบาย ทั้งหมดเลย ครับอธิบายทั้งหมดให้เราฟังเลยว่ามันมีอะไรยังไงแบบไหนและให้เราซักถามนะครับสรุปก็คือเราจะต้องผ่าเข้าไปดูก่อนนะครับว่าเราจะได้เลือก choice หนึ่ง choice สอง choice สามนะครับแล้วก็หลังจากที่คุณหมออธิบายให้ฟังหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ ตอน สามทุ่มครึ่งแล้วมั้งครับน่าจะสามทุ่มครึ่งแล้วนะครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ภพเข้ามาแสดงว่าคุณหมอทำงานกันดึกมากเลยนะครับที่ที่จุฬานะครับอย่างอย่างอย่างสมมติว่าท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ภพเนี่ยเข้ามาพบคนไข้สามทุ่มครึ่งแสดงว่า คุณหมอเนี่ยสามทุ่มครึ่งนี้คุณหมอยังยังมีเคสอยู่เลยยังไม่ได้กลับบ้านเลยก็ทำงานหนักนะครับเป็นเป็นหมอนี่ผมว่าทำงานหนักนะครับรวมถึงพยาบาลด้วยพยาบาลก็ทำงานหนักนะครับก็ คุณหมอ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ภพเนี่ยได้อธิบายให้เราฟังว่า คุณหมอคิดว่าแนวทางในการใส่ plate เนี่ยคุณหมอจะไม่ทำ คุณหมอตัดออกอีก choice นะก็คือ choice สามคือใส่ plate ใช่ไหมบอกคุณหมอบอกไม่ทำเพราะว่าคุณหมอดูละเอียดจาก เอ็ม อาร์ ไอ นะครับการ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเนี่ยแล้วก็ดูจาก ซี ที สแกนเส้นเลือดเส้นเลือดเส้นประสาทเส้นเอ็นอะไรของเราแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าถ้าใส่ plate เข้าไปแล้วเนี่ยข้อมือเราเนี่ยมันจะตุง เพราะว่า พื้นที่ที่มันหายไปและพื้นที่ที่จะต้องใส่ plate เนี่ย มันไม่ค่อยอำนวยกับ plate เท่าไหร่นะครับมันจะตุงออกมาแล้วก็จะทำให้เป็นอุปสรรคในการเคลื่อนเคลื่อนไหวของข้อมือในอนาคตแต่อย่างไรก็ตามคุณหมอจะสั่ง plate เข้ามาด้วย วันอตอนที่ผ่าตัดก็คือคุณหมอจะเตรียมอุปกรณ์มาครบเลยมาบอกว่าเตรียมไว้ก่อนถ้าไม่ใช้เราก็คืนไปไม่มีปัญหานะครับแต่คุณหมอคาดว่าน่าจะไม่ได้ใช้ plate และคาดว่าน่าจะใช้สกรูแค่สามตัวในการยิงยึดกระดูก เพียงแต่ว่ามีแค่สอง choice ว่ากระดูกที่ตัดออกมาแล้วเนี่ยไอชิ้นใหญ่จำได้ไหมครับชิ้นใหญ่ที่ผมบอกว่ามันแตกแล้วคุณหมอต้องตัดออกมาเนี่ย ต้องตัดออกมาแล้วมาดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้ก็ยังต้องมาผ่าสะโพกอยู่ดีนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า เออ เหลือสอง choice นะครับแต่ท่านท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ภพ ชี้แจงว่าน่าจะเหลือแค่สอง choice เท่านั้นแหละนะครับ ซึ่งสอง choice นี้ก็คือ เป็นสอง choice ที่ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด choice สามคุณหมอว่าไม่ไม่น่าทำไม่น่าทำนะครับ ก็ วันรุ่งขึ้นนะครับ วันรุ่งขึ้นก็มีคุณหมออีกสองท่านนะครับ หมออีกสองท่าน ซึ่งเป็นสองท่านสองท่านเดิมมาที่มาคู่กันนะครับ ที่เป็นคุณหมอออร์โธปิดิกที่น่ากำลังจะ คงจะเรียนการผ่าตัดอยู่เข้ามาอีกสองท่าน แล้วก็ได้มาได้มาคุยรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หมอวิสัญญีก็มาคุยอีกทีหนึ่งครับก็คุณหมอเข้ามาถี่มากนะครับ คุณหมอออร์โธปิดิกทั้งสองท่านเนี่ย เข้ามาบอกว่าหากว่าแนวทางที่เราจะต้องผ่าตัดเอากระดูกที่อื่นมาใช้เนี่ยหมายถึงกระดูกสะโพกมาใช้เนี่ยให้ใช้ข้างไหน เราก็ไม่รู้สิครับว่าเราจะใช้ข้างไหนเราก็เลยบอกอผมขอปรึกษาคุณหมอกลับเลยว่าเราควรจะใช้ข้างไหนนะครับเราควรจะใช้ข้างไหนคุณหมอบอกว่าการใช้ข้างไหนเนี่ย มันก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าปวดไม่เท่ากันไอ้ปวดไม่เหมือนกัน ถ้าผ่าขวาก็ปวดขวาผ่าซ้ายก็ ปวดซ้าย เพียงแต่ว่ากระดูกที่เราจะไปไปเอามันออกมาเนี่ยมันเป็นกระดูกที่เป็นส่วนที่ได้มีมีผลเขาเรียกอะไรเป็นกระดูกที่รองรับแรงละของร่างกายเราเนี่ยน้อยที่สุดเอาเจาะส่วนนั้นมาทำแทนเราก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็นข้างซ้ายแล้วกันจะได้มันเจ็บแถบเดียวกัน คุณหมอเขาก็เลยจะใช้ปากกาเมจิกนะครับ มาวงกลมปุ๊บและขีดเครื่องหมายถูกชึบไว้ที่แขนเราเป็น mark ว่าจะผ่าข้างซ้าย แขนซ้าย และทางขวา ก็ตรง <coughs> ตรงนี้ครับ ตรงตรงขาใหญ่เนี่ย ก็กลมวงกลมไว้แล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกไว้ด้วยปากกาเมจิกนะครับ อ่าเป็นอันว่าเป็นการ mark เป็นการระบุนะครับสัญลักษณ์ไว้ว่า ถ้าสมมติว่าผ่าผ่าตัดก็คือผ่าทางซ้าย ถ้าจะเอากระดูกก็เอากระดูกที่สะโพกซ้ายนะครับ จากนั้นพยาบาลก็ จะมา ฟอก ฟอกฟอกมือเราทั้งแขนเลยไม่ใช่มือทั้งแขนเลยนะทางซ้ายเออใช่เขาเขาฟอกก่อนนอนวันที่สิบห้าหนหนึ่งนะฟอกด้วยน้ำยา นะครับแล้วทิ้งไว้ห้านาทีแล้วให้เราอาบน้ำแล้วก็ก่อนเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยครับก็คืออ่าตอนเช้าตอนเช้านะครับตอนเช้าก็มาฟอกอีกทีหนึ่ง ฟอกอีกทีหนึ่งทิ้งห้านาทีแล้วให้เราอาบน้ำเสร็จแล้วก็รอนะครับ ตอนที่คุณหมอวิสัญญีมามานะครับ ในวันเช้าเขาบอกว่าเขาจะต้องบล็อกแขนเราทั้งแขนเลยหมายถึงฉีดยาชาบล็อกไว้นะครับ และที่จะฉีดก็คือฉีดตรงใต้รักแร้นะครับ เพื่อจะให้ยาชาเนี่ยมันออกฤทธิ์แล้วก็ช่วยระงับปวด แล้วก็ช่วยในการลดการใช้มอร์ฟีนนะครับมอร์ฟีนพูดได้เนาะ น่าจะไม่ถูกไม่ถูก เอ ไอ มันจับว่าเป็นเป็นสารอะไรนะ เพราะมันเป็นยาแก้ปวด ถ้าสมมุติว่าไม่บล็อกเนี่ย ออกมาก็จะปวดรุนแรงมาก เพราะว่าอย่างที่บอกมือเนี่ยเป็นเป็นอวัยวะที่มีเส้นประสาทเยอะนะครับ ยาชาเนี่ยมีฤทธิ์อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะช่วยในการผ่าตัดได้นะครับ เวลาประมาณ เกือบเกือบเที่ยงนะเกือบเกือบเที่ยงก็ ห้องผ่าตัดก็มารับมารับผมเข้าไป ในห้องผ่าตัดนะครับ ไปในห้องผ่าตัด ก็อยู่อาคารอาคารเดียวกันนะครับ อยู่อาคารเดียวแต่ว่าอยู่คนละชั้น ตอนที่เข้าไปถึงห้องผ่าตัดนะครับ ก็จะเข้าไปสู่ห้องห้องบล็อกบล็อกยาก่อนนะครับ ตอนที่เราเข้าไปถึงเนี่ยเขาจะจอดรถเข็นเราไว้ตรงประตูทางเข้าห้องเตรียมผู้ป่วยก่อนนะครับ แล้วก็ข้างในก็คงจะเตรียมอะไรกันอะไรเนี่ย แต่ว่าผมผมสัมผัสได้ว่าทุกๆขั้นตอนในการทำงานของโรงพยาบาลจุฬา นะครับ เป็นขั้นเป็นตอนเป็นมาตรฐานเป็น อะไรแบบยังไงล่ะมีมีการทวนสอบทุกครั้ง มีการทวนสอบทุกครั้งที่จะกระทำกิจกรรมอะไรขั้นตอนถัดไปถัดไปถัดไปว่าเป็นผู้ป่วยคนนี้ ว่ารักษาอันนี้ ว่าเจ็บป่วยตรงนี้ แล้วก็ได้รับข้อมูลอันนี้มาจริงไหมก็คือทุกอย่างเนี่ยจะมีการทวนสอบหมดเลยนะ ทุกอย่างมีการทวนสอบหมดเลย มี mark มี mark mark ที่เขาขีดเนี่ยทุกที่ทุกสถานีที่เราจะเปลี่ยนไปเนี่ย คุณหมอหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะเป็นคุณหมอแหละมันคงจะไม่มีเจ้าหน้าที่อื่นนะครับคุณหมอเนี่ย จะทวนถามทวนสอบถามเราทุกขั้นตอนทุกทุกสถานีที่เราเปลี่ยน เปลี่ยนที่ไปเลยว่า คือเราทำอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ ไม่มีช่องให้ให้ผิดพลาดเลย ผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากและพอ บรรยากาศของผมตอนที่ถูกเข้าไปเข็นเข้าไปในห้องที่จะบล็อกยานะครับ speed จะเปลี่ยนไปแบบปัจจุบันทันด่วนเลย ปกติเข็นไปหน้าห้องเนี่ยก็ยังมีการมาสอบถามคุณเป็นอะไรยังไงชื่ออะไรผ่าตัดตรงไหนยังไงแบบไหน คือทวนสอบก่อนเลยที่จะเข้าไปในห้องห้องบล็อกบล็อกอ่าความรู้สึกของของมือซ้ายนะแต่พอเข้าไปปุ๊บ ทุกอย่างเนี่ย speed คูณสามหมดเลย ทั้งการพูดทั้งการเดินทั้งการอะไร การจัดเครื่องมือของคุณหมอเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บถามตอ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 บตอบแบบรวดเร็วมากรวดเร็วมากเป็นอะไรที่แบบปึ๊บปั๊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 บเลยนะครับ ซึ่งในนั้นก็มีอาจารย์หมอวิสัญญีซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นคุณหมอที่มาหาเราอีกท่านหนึ่งที่เป็นคุณหมอวิสัญญีเหมือนกันเป็นเป็นคุณหมอผู้ชาย ซึ่งสองท่านเนี่ยผมไม่ทราบชื่อนะครับ แล้วก็จะมี น่าจะเป็น คุณหมออีกท่านหนึ่งหรือพยาบาลท่านนึงประจำเครื่องนะครับประจำเครื่อง เครื่องน่าจะเป็นอัลตราซาวด์แล้วก็มีคุณหมออีกคนหนึ่ง standby อีกนะครับดังนั้นที่เตียงเราจะมีคุณหมอสี่ท่าน เฉพาะตอนที่บล็อกยานะครับ ก็ ก็ speed เร็วมากเป็นอะไรที่แบบ อืม บรรยากาศในห้องผ่าตัดตั้งแต่ห้องเตียงผู้ป่วยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบทุกวินาทีต้องมีค่าต้องต้องมีค่าหมดทุกอย่างอ่ะหมายถึงว่า ตรงนั้นก็คือมีคุณหมอวิสัญญีที่น่าจะไปเรียนด้วยหรือว่าไปไปฝึก หรือว่าไปเรียนการทำงานจริงๆด้วยเนี่ยนะทุกอย่างเนี่ยถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บตอบไม่ได้อาจารย์ก็จะบอกทันทีทุกอย่างเนี่ยเป็น เป็นอะไรที่ speed มากๆทุกวินาทีมีค่ามากในห้องผ่าตัดตั้งแต่เราเข้าเข้าไปในเข้าไปในห้องอ่าบล็อกยาเลยนะครับโอเคจะจะสิบสี่นาทีแล้วเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อกันว่าคุณหมอบล็อกเรายังไงแบบไหนเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปครับ